ค่ะไปกันที่จังหวัดลำปางค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางจัดประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะประเภททีม 5 คนและประกวดบรรยายธรรมระดับจังหวัดค่ะ นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะเปิดกิจกรรมการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะประเภททีม 5 คนและการประกวดบรรยายธรรมระดับจังหวัดประจำปี 2568 จังหวัดลำปางโดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะครูนักเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้เข้าถึงคุณธรรมจริยธรรมของพระพุทธศาสนาส่งเสริมการสวดมนต์ไหว้พระให้ถูกต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันและให้เด็กเยาวชนมีทักษะด้านการบรรยายธรรมค่ะ
โดยมีสถานศึกษาร่วมประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คนจำนวน 39 แห่ง รวม 64 ทีม การประกวดบรรยายธรรม มีสถานศึกษาเข้าร่วม 21 แห่งจำนวน 58 คน ถือเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตใจที่ยึดมั่นอยู่ในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยการระลึกถึงพระขออภัยนะครับ โดยการระลึกถึงพระคุณพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ถือเป็นกุศโลบายสำคัญ ที่ใช้ในการสร้างสมาธิด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจนะครับ โอ้น้องๆน่า